สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่องบ้านไร่ไทยแลนด์นะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ วันนี้ก็งานด่วนนะครับ เราก็ปลูก หญ้านะครับที่บ้านของเราเองเนาะ แล้วเราก็ไปเอา ไอ้เขาเรียกว่าอะไร หัวหมูนะครับ ตัวกบมานะครับ มากบหญ้ากันนะ แต่เรายังทำไม่เสร็จนะครับเหลือเยอะ อันนี้ก็ถ่ายให้ดูก่อนนะครับ มือใหม่ มือใหม่ ลึกๆหน่อย ลึกๆ อืม นี่นะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้เราก็ไปขอ ซื้อพันธุ์หญ้ามานะครับ ก็ของคนแถวบ้านเราเองเนาะ ประมาณนี้ ก็เนียนๆนะครับ อันนี้ก็หัวๆนะครับ ก็จะมีบ้างนะครับ ที่มันไม่ อันนี้ มันไม่กบนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินไล่กบเอา ส่วนตรงนี้ก็กบโอเคนะครับ เรายังตัดมาไม่หมดนะครับ นี่ไม่ได้แค่นี้เองเนี่ย ไม่กี่แถวนะครับ นี่เห็นไหม ปลูกไว้ให้ลูกน้องนะครับ นี่อันนี้คือที่ปลูก ไว้แล้วนะครับ อันนี้ขึ้นแล้ว เราก็ทำระบบน้ำหยดอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วพอดี ฝนมันก็ตกมาพอดีเลยนะครับ ก็เลย ไม่ต้องเปิดนะครับ ก็ดีไปเนาะ ไม่เปลืองค่าไฟ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อบาดาลนะครับ ที่เราเจาะไว้นานมาก อันนี้ก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยเมตรนะครับ ที่เจาะลงไปนะ แต่มันไม่ค่อยได้ใช้นะครับ นานๆทีใช้ทีนะครับ วันนี้พูดเร็วนิดนึงนะครับ พอดีฝนลมมานะครับ นี่ให้ดูฝน เห็นไหม คลิปสั้นๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก อันนี้ตัดเป็นต้นมาแล้วนะครับ ตัดมาแล้วก็มาสางสางใบออก แล้วก็ อะไรอ่ะ ฟันให้เป็นท่อนๆนะครับ แล้วก็วางไปอย่างละคู่ๆคู่ๆนะครับ นี่นะครับ ก็มีที่ไม่ กบบ้างนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาที่หลังได้ มันเป็นตออันนี้ครับ ตอมะม่วง มันก็เลยกดลึกไม่ได้นะ ผมก็ลืมไป นี่ครับ รอบๆ อันนั้นอ้อยไว้พันนะครับ เอาไว้ปลูก จะได้ปลูกดีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ฝนลมมันมาด้วยมันล้ม ถ้าล้มมากๆหนูก็ฟอนอีกเนาะ นี่ก็เป็นหญ้าเนเปียนะครับ แต่เขาบอกว่าเป็นมันเป็นอีกพันหนึ่งอ่ะ ไอ้พันที่มันอ่อนๆนะ เราก็ไม่รู้ชื่ออะไรหรอก จำไม่ได้แล้ว อ่าฝนลงเม็ดแล้วครับ ครับงั้นก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับพอดีฝนมันตกแล้วครับมันเปียกโทรศัพท์เนาะเดี๋ยวโทรศัพท์เสีย แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ้านไร่ไทยแลนด์ด้วยนะครับอันนี้ก็คงทำให้เสร็จนะครับเหลือแค่มารอบเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ เอาละโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ